สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาพัฒน์ จันบัว จะมาพูดโครงงานเรื่อง Power Box กล่องเก็บพลังงานสำรอง ที่มาและความสำคัญ การพัฒนาและการศึกษาการทดลอง จะต้องยึดหลักการมีส่วนร่วมในการทดลองของวงจรต่างๆ เพื่อนำมาต่อยอดในทางปฏิบัติอิเล็กทรอนิกส์ และความต้องการของทุกภาคส่วน การทำงานให้สอดคล้องเกี่ยวกับด้านไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความชำนาญทางด้านปฏิบัติและทฤษฎี นำไปใช้ในการสร้างชิ้นงานแหล่งจ่ายไฟฟ้าสำรอง ให้บุคคลทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเรียนการทำงานของอุปกรณ์เพื่อพัฒนาด้านใช้จริงมากกว่า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำไปใช้ด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สอง เพื่อพัฒนาการทดลองทางไฟฟ้า สาม เพื่อนำความรู้ไปใช้ทำงานในอุตสาหกรรม สี่ เพื่อนำมาสร้างรายได้ให้กับตัวผู้เรียน
ค่ะ ในส่วนชิ้นงานที่เราจะนำเสนออาจารย์ จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ สวิตช์และชุด ยู เอฟ บี แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่เรายังไม่ใส่ ในขั้นตอนการทำงานของมัน ตัวอินเวอร์เตอร์จะแปลงกระแสสลับ เอ ซี เป็นกระแสตรงเพื่อนำมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ใช้ในครั้งต่อไป และยังสามารถแปลงกระแส ดี ซี กลับมาเป็นกระแส เอ ซี โดยผ่านวงจรอินเวอร์เตอร์ได้
สวัสดีครับ ผมนายประภัสพงษ์จันเพ็ญนะครับ ผมจะมารายงานเรื่อง สองจุดหนึ่ง ครับ อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์จะแปลงไฟกระแสสลับ เอ ซี จากแหล่งจ่ายไฟทั่วไปที่มีแรงดันและความถี่คงที่ให้เป็นไฟกระแสตรง ดี ซี โดยวงจรคอนเวอร์เตอร์ จากนั้นไฟกระแสตรงจะถูกแปลงเป็นไฟกระแสสลับที่สามารถปรับขนาดแรงดันและความถี่ได้โดยวงจรอินเวอร์เตอร์ วงจรทั้งสองจะเป็นวงจรหลักที่ทำหน้าที่แปลงรูปคลื่นและผ่านพลังงานของอินเวอร์เตอร์ โครงสร้างของอินเวอร์เตอร์ หนึ่ง ชุดคอนเวอร์เตอร์ ซึ่งทำหน้าที่แปลงไฟสลับจากแหล่งไฟ เอ ซี Power ห้าสิบ เฮิรตซ์ ให้เป็นไฟตรง ดี ซี โวลต์ สอง ชุดอินเวอร์เตอร์ ซึ่งทำหน้าที่แปลงไฟ ดี ซี ให้เป็นไฟสลับ เอ ซี ที่สามารถเปลี่ยนแปลงแรงดันและความถี่ได้ สาม ชุดวงจรควบคุม ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของชุดคอนเวอร์เตอร์และชุดอินเวอร์เตอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Thongchai kanunthong นะครับ จะมาพูดเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้จัดทำ Power Box ครับผม หนึ่งนะครับ คือแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ครับผม สองนะครับ คืออินเวอร์เตอร์ ห้าร้อย วัตต์ครับ สามคือสวิตช์ไฟทั่วไปเลยครับ สี่นะครับ คือชุด ยู เอส บี จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ห้าคือเต้ารับไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ หลักการทำงานนะครับ แบตเตอรี่จะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ไปยังสวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟจะทำหน้าที่เปิดปิดการจ่ายไฟไปยังชุดจ่ายไฟ ยู เอส บี ครับผม และเมื่อเปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์นะครับ จะทำหน้าที่แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไปยังเต้ารับครับผม